สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GST 12v-LI นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวบังสะเก็ดนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ตัวแผ่นพลาสติกไว้รองนะครับหนึ่งอัน ใบเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับสำหรับตัดไม้นะครับให้สามใบนะครับ ตัวท่อไว้ดูดฝุ่นนะครับ ตัวท่อตัวนี้นะครับ จะใส่เข้าไปในนี้นะครับ เวลาใช้งาน นี่นะครับ อ่า แล้วก็ใบคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราหมุนรอบเครื่องให้ดูก่อนนะครับโอเคผมจะบอกสเปคของเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้สเปคของเครื่องนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ ความเร็วในการตัดนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบนะครับ ต่อนาที ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับความเร็วรอบนะครับ จะปรับได้ หก ระดับนะครับ ตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับ จนถึงเบอร์หกนี่ครับ หก ระดับนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ จะมีสวิตช์ on off คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะบอกไฟของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับการเตะนะครับทำให้ตัดเร็วขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ส่วนการใส่ใบนะครับ ตัวนี้จะใส่ง่ายมากเลย จะเป็นแบบบิดนะครับ นี่ครับ เราก็ใช้ดันตัวนี้ขึ้นมาแล้วใส่ใบได้เลย มันก็จะเป็นล็อกออโต้อ่า เดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่แล้วลองเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่ระดับให้ดูเลยอ่าเดี๋ยวผมอ่าค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆความเร็วก็จะค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวลองปรับลงปรับ speed ลงมาอ่านี่ครับความเร็วต่ำสุดของเครื่องนะครับ โอเคกดปิดเลยอ่าวางเลย โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ